เซอร์ไพรส์ค่ะ
ป้า สัว เฮ้ยมึงก็น่ะ น้องคอปเตอร์
เออ
มา พนักใส่ลูก พวกมาทางนี้
เอาไม่ได้ล่ะ ไหนเอาอะไรมาให้พ่อเออ
มา
มื้อนี้หล้าว่าสิมาขอขมาพ่อบิ๊ก สิ่งใดที่หล้าล่วงเกินหรือเฮ็ดอิหยังบ่ดีกับพ่อ ขออภัยไว้แหน่เด้อครับ
ดึงหมวกออก
อีพ่อเป็นผู้ สร้างบักหล้า ให้โด่งให้ดังในเส้นทางนี้ บักหล้า ก็ขออโหสิกรรมพ่อ ทั้งนอกทั้งใน สิ่งดีหรือสิ่งบ่ดี ขอให้พ่ออภัยหลายเด้อครับ หล้ารักพ่อเด้อครับ
กราบลูกกราบพ่อ
เล็บดำเลยนะ
ครับพ่อครับ
กราบลงกราบลงเท้าเลยลูกเออนั่นแหละ อะไรสิให้น้ำ
ตันมืดเด้มาในรถตันมืดยัน
เอาลงมา
พ่อบ่ให้อภัยยันพ่อบ่ให้อภัย
ไม่ยากหรอกลูก พ่อเป็นคนจิตใจดีพ่อให้อภัยลูก
บ่มี หยังบ่เคยโกรธบ่เคยโกรธบ่เคยสร้าง กะ ทุกอย่างประสบการณ์นะลูกเนาะ
นกมือขึ้นลูกนกมือขึ้น
ทุกอย่างประสบการณ์เป็นการเรียนรู้เป็นการเติบโต เมื่อนั่นถ้าบ่เกิดขึ้นกับคงสิบ่รู้ความผิดพลาดเจ้าของหรือกับบ่มีผู้ใดสิไม่มีใครเต็ม 100% หรอกลูกแต่วันนั้นน่ะวันที่มันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นน่ะที่ผ่านมาไม่เคยโกรธไม่เคยที่จะแบบว่าไปเครียดหรือว่าจ่องไม่จ่องกับอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกก็คือลูก
เออ
ใช่
อันนี้มาเป็นลูกพ่อนกแล้ว
ลูก ก็คือลูกคือเก่าแต่ใดได้ก็มีแต่เป็นห่วงอะล่ะไปอยู่บ้านหลังใหม่กับ บอกการถามข่าวเพราะว่ากับ เนาะก็เห็นผ่าน Facebook ว่าเห็นอยู่บนโซเชียลเห็นอยู่พี่นก
แต่ก็คุยกันตลอด
ใช่แล้วทีเนี้ยเราไม่ได้มีโอกาสไปเจอลูกด้วย
จ้ะ
แต่จริงๆลูกก็อยู่ตั้งแต่ รุ่นตอกเสาเข็มไข่เพ่งโบราณ
เออ
มันก็เป็นจังหวะและเวลาแต่ให้รู้เลยว่าไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเลยและเพราะว่าน้องคือเด็กคนหนึ่งเด็กคือผ้าขาวที่เขาไม่รู้อะไร
ครับ
นะครับแต่มันก็ด้วยแฟนคลับแฟนเพลง FC ช่วงนั้นมันเตียงจริงๆนะครับแล้วก็เนื่องด้วย ลดปัญหาต่างๆแล้วก็นอกกับไปได้ดีด้วย แล้วนอกกับพลาดไปอย่างมาลายกับคงจะเรียนรู้และเติบโตแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ถึงแม้ไม่ได้เอาอะไรมาให้เจอกันก็คุยกันปกตินะครับไม่ได้ต้องการอะไรหรอกแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะ ก็ยังหาคือเก่าเป็นห่วงคือเก่าก็ยังอุ้ยสูมันไปอยู่หมองอื่นไม่เป็นไรล่ะสูมันมึนบอล่ะถามข่าวผ่านผู้อื่น
แมน
นั่นไม่
ถามผ่านไอละ
อันคุยมาแล้วว่า
แมน
มันเป็นไหนนะนี่มันก็มันนี่เด็กก็คือเด็กเนาะเด็กคือผ้าขาว
แมนครับแมน
มันอยู่ว่าเราจะใส่สีอะไรลงไปผ้า
บอกกันตลอดเด้กับบอสบิ๊กบอกกันตลอดนะครับแล้วก็เข้าใจ ซึ่งกันและกันแล้วเข้าใจน้องคอปเตอร์ด้วยนะครับเมื่อนี้ก็ดีได้บักลานี่แหละเขาเอิ่นว่ากตัญญูรู้คุณพ่อก็บ่รู้ว่าลูกสิแบบเฮ็ดจังซี่มาไหวพอบิ๊กก็ถือว่ามันดีมากๆเลยนะ มันดีมากๆมันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า อยากให้ทุกคนเป็นแบบเนี้ย
เอาจริงๆแล้ววันแต่วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่อยากจะพูดนะว่า
ใครจะไปจะมา
ปลดล็อกให้น้องด้วยปลดล็อกให้ลูกด้วยไม่ใช่ไปตามด่าตามอะไรอย่างนี้
ครับ
คือสิ่งที่เราต้องการคือให้เด็กมันเจริญเติบโตทำมาหากินอย่าตามด่าเธอ
ครับ
หมายความว่าณวันนี้อ่ะสมมติมีโอกาสพูดแล้วแหละที่ผ่านมาไม่อยากพูดเพราะมันยานด่ามานี่เนาะแต่มือเนี่ยขอปลดล็อกให้ลูกให้เต้านะว่าบ่ต้องไปน้ำด่าน้องหรอกเด้อจ้างสันจ้างสีเรื่องเขาก็ลืมไปเถอะในวันข้างหน้าอาจจะไปรับเชิญบนเวทีโตเกียวมิวสิกก็ได้แ
ครับ
ครับครับ
ม่นบอ
แม่พ่อลูก
ปล่อยให้เด็กคนนี้เขาได้ไปทำมาหากินแล้วสื่อสารความเป็นหมอลำความเป็นอีสานมันมักหมอลำมักเป่าแค่มักเป่าขึ้นเนาะแค่ไหนว่าเรื่องแค่น
แคนเปิดขึ้น
ครับ
เพราะแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ทำมาหากินเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาซะ
ครับ
เนาะถือว่า FC น่ะคืออย่ามีอคติกับน้องเถอะเพราะเห็นไปตามด่าตามอะไรเงี้ย
ครับ
ขอผู้ใหญ่แฟนขอซะเด้อว่าตั้งแต่วันนี้ต้นไปก็คือขอให้กำลังใจน้องไม่ชอบไม่ว่าแต่อย่าตามว่าน้องเถอะ
ครับ ครับ
ลูกไป
ขอให้มันมาไปเจอคนทางอะไรเนาะ
คร
พี่นกัเนาะ
บวันนี้ดีใจครับเอ
ครับแมนครับแมนอ้าวดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้ว
อลูกโอ้ยบักหลาเจริญเจริญครับเออ
ไป
ดีใจหลายได้เห็นตัวเลยว่าได้ยินข่าวว่าไม่อยู่แถวนี้
เออ
เออ
จริงๆแล้วไม่ได้เจอกันเลยตั้ง
ตั้งแต่ออกจากงาน
แต่นู้นล่ะ
ครับ
พันเปลี่ยน FC กับสีเบิงข่าวอยู่ตัวเนาะ
ครับ
โอเคต่อไปนี้ก็เดี๋ยวไปแวะเวียนโตเกียวด้วยไปเรียนน้ำพี่ๆรู้ว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะเพราะเขาอยู่กับโตเกียวมาตั้งแต่สมัยแบบ
ครับ ครับ
โตเกียวบ้านมีคนจ้างบ้านมีคนเจ้าภาพตัวอย่าง
เออ
มือนั้นแล่นกอดกันกับซี่แกมแบบคักเลยมือนั้นเราเพื่อนพอ
เลย เอ้ยยังมาโอเคลูก
โอเคลูกไป
ครับครับ